ภาพที่ท่านเห็นอยู่ในเบื้องหน้าขณะนี้ก็คือความเจริญ ในทางพระพุทธศาสนาของประเทศไต้หวัน วัดที่เห็นอยู่นั่นก็คือวัดโผกวางซาน โผกวางซานเป็นวัดที่ ใหญ่ ในประเทศไต้หวัน หนึ่งในสี่วัดใหญ่ของไต้หวัน ก็มีโผกวางซาน มากูซาน จงไทฉานซื่อ และฉือจี้ โผกวางซานนั้น ผู้ที่ได้ก่อตั้ง และสร้างท่านสร้างวัดนี้ขึ้นมา มีความวิริยะอุตสาหะที่จะได้ก่อสร้าง วัดให้เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา โดยสร้างเป็นปริศนาธรรม อย่างภาพที่เห็นอยู่อาจจะมีเจดีย์เรียงรายตามระยะสองข้างทาง ทั้งหมดแปดเจดีย์นั่นก็คืออริยมรรคมีองค์แปด ตรงกลางที่อยู่เบื้องหน้านั่นก็คือ องค์พระศรีสักยมุนีหรือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสดงให้เห็นถึงนิพพาน นั่นหมายความว่าผู้ที่จะเดินทางไปสู่พระนิพพานได้ต้องอาศัยการเดินตามอริยมรรคมีองค์แปด เช่นนั้นเอง เพราะนั้น ผู้ที่สร้างวัดนี้จึงมีแรงวิริยะอุตสาหะ เพื่อที่ จะสร้างขึ้นมาด้วยแฝงปริศนาธรรมเพื่อให้ชาวพุทธในประเทศไต้หวันนั้นได้ศึกษาได้ได้เรียนรู้เดินตาม รอยพระพุทธบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไป